ทานสดได้ ใส่ในสลัดได้ ดอกคำปู้จู้ค่ะ ดาวเรืองพันธุ์พื้นเมืองพิเศษยังไงบ้างนะคะ นี่เป็นวิธีการแกะดาวเรืองนะคะ ก็คือกลีบดาวเรือง เราจะเอาส่วนหนึ่งไปใช้ นี่คือเมล็ดพันธุ์ค่ะ เยอะไหมคะ เยอะมากนะคะ อันนี้ได้เป็นร้อยๆเลยนะคะ สังเกตสีดำเนี่ยก็จะเห็นเป็นเม็ดเมล็ดพันธุ์ที่เราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ แต่ในส่วนกลีบที่เราเห็นแบบนี้ค่ะ เราไปทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลย เพราะเราปลูกแบบเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ เราสามารถเอาไปทานสดได้ ใส่ในสลัดได้ ส่วนที่2นะคะ เราจะเอาไปทำชาค่ะ ไปตากที่พาราโบลาโดม ตากออกมาเป็นชา ก็จะได้เป็นกลีบดาวเรืองแห้งนะคะ และก็ไปทานเป็นชาแบบไม่มีคาเฟอีนได้ สรรพคุณของเขาเนี่ยจะช่วยเรื่องของบำรุงสายตา สายตาที่เมื่อยล้าอย่างเช่นคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ใช้มือถือเยอะๆนะคะ สำหรับการเกษตรค่ะ ดาวเรืองถือว่าเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ช่วยล่อแมลงค่ะ แมลงนะคะจะชอบสีเหลืองค่ะ ก็จะมาดมดอกดาวเรืองแทนที่จะไปกินผักของเรา เป็นดอกที่ล่อแมลงและไล่แมลงในขณะเดียวกันได้ยังไงบ้าง ไล่แมลงก็คือเราจะเอาอันนี้ค่ะ เอาดอกของเขามา แล้วก็มาหมักกับน้ำจุลินทรีย์ ไล่พ่นฉีดแมลง เพราะว่ามันจะมีกลิ่นฉุนนิดนึงทำให้แมลงไม่ชอบนะคะ ทุกคนรู้จักว่าน้องดาวเรืองมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดเยอะเลยค่ะ